แต่ทั้งหมดนั้น ก็อยู่ในพระไตรปิฎกนะครับโดยเฉพาะพระสูตร นะครับพระวินัย ที่เหลือไม่รู้จักอาจารย์พุทธทาสกับพระวิธรรมเป็นส่วนเกินไม่ต้องเรียนก็ได้ นะครับแต่พระสูตรก็ต้องเลือกมาเรียน นะครับ ทีนี้ข้อแตกต่างทางมหายาน ตรงข้ามเลย ทางมหายานเขาถือพระสูตรพระวินัยของเราทั้งหมดเนี่ยเขาก็มีหมด แต่เขาเน้นเฉพาะบางพระสูตรเท่านั้นเอง เป็นบางพระสูตรแล้วพระสูตรที่เขาเน้นเนี่ยไม่ของเราไม่มีเลยนะ เราก็เลยกล่าวหาเขาเป็นของปลอม อันนี้สำคัญมากเลยเป็นของปลอม ยกตัวอย่างเช่น พระสูตรที่สำคัญที่สุด ของทางฝ่ายมหายานนะครับ เรียกว่าสัทธรรมปุณฑริกสูตร นะครับสัทธรรมปุณฑริกสูตรนะพระแปล ภาษาฝรั่งแปลว่าโลตัสสูตร สัทธรรมพุทธริกะพุทธริกะดอกบัวไงฮะ นี่สูตร อันนี้เป็นหลักใหญ่ใจความเลยครับศาสนาพุทธในเมืองจีน ในเมืองญี่ปุ่นถืออันนี้เป็นหลักเลย สัทธรรมพุทธริกสูตร นะแล้วก็กล่าวกันว่าเนี่ยเป็นการ ยังพระธรรมจักรให้เป็นไปเป็นครั้งที่สอง พระธรรมจักรที่เป็นไปเป็นครั้งที่หนึ่งนั้นเมื่อ พระพุทธเจ้าตรัสแสดงปฐมเทศนาให้พระปัญจวัคคีย์ ในวันอาสาฬหบูชา เกิดคณะสงฆ์ขึ้นครั้งแรกในโลก เกิดพระธรรมขึ้นครั้งแรกในโลก เป็นกรุงรัตนตรัย แต่เขาถือว่า สัทธรรมปุณฑริกสูตรเนี่ยพระพุทธเจ้าตรัส เทศนาบนภูเขาคิชกูฏ นะครับถือว่าเป็นการยังพระธรรมจักรให้เป็นไปเป็นครั้งที่สอง นะครับเพราะ ตรัสครั้งนี้ตรัสท่ามกลางพระโพธิสัตว์ พระอรหันต์ เทวดาพรหมเป็นจำนวนมาก ผมไม่ทราบใครเคยไปเขาคิชกูฏหรือเปล่า เขาคิชกูฏนี่นะครับอยู่นอกกรุงราชคฤห์นะขึ้นไปเนี่ย บนยอดเขาคิชกูฏเนื้อที่ปริมาณเท่าประมาณเท่าห้องนี้ท่านเอง โอ้โหแล้วเทวดามากี่หมื่นกี่แสนมาได้ไงพระอรหันต์500 รูปนี่จะเข้าใจแต่พุทธทาสพูดเป็นภาษาคนภาษาธรรม นะครับ ถ้าเราไปกล่าวหาว่าเขาเหลวไหลเขาโกหกตอแหลนี่เป็นบาปนะครับ ต้องถือว่าเขาใช้ภาษาคนอธิบายภาษาธรรม เพราะตัวสัทธรรมปุณฑริกสูตรเนี่ย เป็นเรื่อง ที่สอน ว่าพวกเราทุกคนเนี่ย มีความเป็นพระพุทธเจ้าอยู่ในตัวเรา นี่สำคัญมากเลยอันนี้เป็นหัวใจมหายานเลยนะครับ เรียกทุกคนเนี่ยมีตถาคตคันธะ ในท้องของเราเนี่ยมีความเป็นพระตถาคตอยู่ในตัวเรา แล้วเราทุกคนเนี่ยจะไปสู่ความเป็นพระตถาคตได้ทั้งหมด ไม่จำเป็นต้องบวช ไม่ว่าต้องถือศีลกินเจ นะครับถ้าเผื่อความเป็นพระตถาคตนี่สว่างขึ้นมาเมื่อไหร่ เมื่อนั้นแหละ เราจะตรัสรู้ อย่างวันนี้หัวใจของสัพพันธุริกสูตรอยู่นี้ นะครับและมีอิทธิพลมากครับ มีอิทธิพลมากในเมืองจีนเมือง ญี่ปุ่นต่างๆแตกไปหลายนิกายเลยครับ ถ้าเราดูหนังจีนจะเห็นเลยนะครับว่ามี จะพูดอมิตาภะ ที่ถ้าเราไม่รู้เรื่องก็ไปดูถูกเขาอีกครับ อมิตาภะนี่หมายความว่า พุทธเจ้านั้นน่ะนอกจาก พระศากยมุนีพุทธเจ้า ที่ประสูติที่อุกบิลพัสที่ตรัสรู้แล้วเนี่ยทางมหายานยังเชื่อว่ามีพระพุทธเจ้าเต็มไปหมดเลย นะครับพุทธเจ้าเต็มไปหมดนะครับเขาเรียกว่ามีพระมนุษย์พุทธ และมีพระเทวาธิเทพพุทธ พระพุทธเจ้า เท่าเม็ดกรวดเม็ดทรายในแม่น้ำพระคงคา นี่สำคัญนะครับถ้าเราไม่เข้าใจเราจะดูถูกเขา พูดในภาษาคนภาษาธรรมคือว่าความเป็นพุทธะเนี่ยมัน มากเหลือเกิน เป็นเหตุให้เราทุกคนเนี่ยเข้าถึงความเป็นพุทธะได้ และโดยเฉพาะนิกายหนึ่งนะครับนิกายที่เรียกนิกายแดนสุขาวดีใน ญี่ปุ่น ซึ่งเป็นนิกายซึ่งมีคนนับถือมากที่สุดในญี่ปุ่น นะครับ เขาบอกเพียงคนคุณจะทำความผิดทำบาปแล้วก็อะไรก็ตาม เพียงเอ่ยชื่อพระอมิตาภพุทธเท่านั้นคุณก็จะรอดพ้น ไปสู่แดนสุขาวดีของพระองค์ท่านได้ แดนสุขาวดีของพระอมิตาภพุทธเนี่ยอยู่ทางทิศตะวันตก นี่สำคัญนะครับ คุณสังเกตไหมครับโบสถ์ วิหารในเมืองไทยเนี่ย พระพุทธรูปหันหน้ามาทางตะวันออกเท่านั้น สังเกตหรือเปล่านี่แสดงเราเป็นมหายานมาก่อนมาถือเป็นเถรวาทนะครับ เพราะเราต้องการจะกราบไปทางแดนสุขาวดี นะกราบไปทางแดนตะวันตก เพราะตายแล้วเนี่ยเราจะไปอยู่ในแดนสุขาวดีของพระอมิตาภพุทธ นะครับนี่สำคัญมากครับแล้วถ้าใครอ่านกามนิตวาสิฏฐีที่เสน่ห์ก็เซแปล กามนิตวาสิฏฐีอยู่ในแดนสุขาวดีนะครับ น่าสนใจมาก และที่ญี่ปุ่นนี่เขาเชื่อเลยทุกคนจะเข้าสู่แดนสุขาวดีได้เพียง เอ่ยถึงพระอมิตาภพุทธ เพียงเอ่ยถึงนั้นนะครับเพราะคนญี่ปุ่นเวลาจะตายเนี่ยเขาจะเอารูปพระอมิตาภพุทธมาให้คนตายเห็น เพื่อจะไปเกิดในแดนสุขาวดี คุณอาจจะเป็นคนเลวก็ได้ ขี้เหล้าเมายาอะไรก็ได้ หมายความให้โอกาสทุกคนทั้งหมดเลย อันนี้สำคัญมากนะครับอันนี้เป็นนิกายที่สำคัญที่สุดของญี่ปุ่นครับ มีวัดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น2วัดที่เกียวโตเขาเคยเชิญผมไปสอนที่มหาลัยก็ละอาจารย์เขาดีอันนี้ต้องเข้าใจถ้าเนี่ยผมจะเรื่องนี้เสถียรโกศลนะครับที่ท่านช่วยมากเวลาพูดถึงลัทธิของเพื่อนเนี่ย เราต้องเข้าใจลัทธิของเพื่อนอย่าดูถูกเขา เช่นอาจารย์พุทธทาสท่านก็พูดตลอดเวลา เวลาดูลัทธิของเพื่อนศาสนาเพื่อนต้องเคารพเขา อย่าเป็นเพื่อนของเราดีกว่า เขาสอนไม่เหมือนของเรา มีจุดยืนต่างกันแต่เคารพเขา อันนี้สำคัญมากนะนี่มหายานจะเน้นเฉพาะบางพระสูตรนะครับพระสูตรที่สำคัญก็ เนี่ยสัทธรรมพุทธริกสูตร นะครับ นี่สำคัญมาก แต่พระสูตรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของฝ่ายมหายานนะครับแต่มีคนพูดถึงน้อยที่สุดเป็นหัวใจหลักที่สุดคือปรัชญาปรมิตาสูตร ปรัชญาปรมิตาสูตรอันนี้เป็นหัวใจเลยครับ พูดแบบ บาลีก็คือ ปรัชญาคือปัญญา ปัญญาบารมี เพราะการตรัสรู้นั้นเข้าถึงพระปัญญาบารมี มันปรัชญาปรมิตาสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรว่าด้วยปรัชญาบารมี แล้วพระสูตรนี้ ถึงแม้จะไม่สำคัญเท่าพระสูตรแรกแต่เนื้อหาพระสูตรนี้หัวใจพระสูตรนี้สวดกันทุกวัดเลยครับวัดจีนในเมืองไทยวัดจวนในเมืองไทยที่ไหนก็ได้นะครับ สำคัญมากนะสั้นๆจบในคเตคเตปริสังคเตนะครับแล้วพระสูตรนี้จะพูดเลยครับ เนี่ยพูดถึงขันธ์ห้า นะครับ และพูดถึงขันธ์ห้า ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่รูปไม่ใช่นาม ทั้งหมดเนี่ยเป็นสุญญตา ทั้งหมดเป็นตถตาและเป็นความลึกซึ้งมากเลยนะครับอันนี้อยากจะพูดถึงเพราะฉะนั้นทางฝ่ายมหายานนี่เขาจะเน้นเพียงบางพระสูตรเท่านั้น ซึ่งก็ถูกต้องครับ คำสอนพระพุทธเจ้านั้นอะไรก็ตามที่ช่วยให้เราตรัสรู้ได้นะหัวใจอยู่นั้น ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกพระสูตรรู้อะไรที่จะช่วยเราได้เท่านั้นเองนะครับ รู้พระสูตรรู้มากๆเอามาคุยอวดฉลาดอวดโม้ไม่ให้ได้อะไรเท่าไหร่เลยนี่เพราะฉะนั้นทางมหายานเขาจะเน้นอันนี้ ผมเพิ่งไปประชุมมานะครับที่ไต้หวัน เมื่อ2 เดือนเอง นิกายนี้เขาเน้นเรื่องอตัม อวตัมมกสูตรเป็นชื่อนิกายเลยครับวนเหยินอวตัมมกสูตร เน้นที่พระสูตรนี้อย่างเดียวแล้วพวกนี้เขาจะทำสังคมสงเคราะห์ทำอะไรได้วุ่นวาย ยิ่งใหญ่มากเลยในไต้หวัน พระสูตรเดียว ไปเอ่ยถึงกาลามสูตรไปถึงอะไรเขาไม่รู้จักทั้งนั้น เห็นไหมฮะศาสนาพุทธเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้เราก็จะเข้าใจเขามากขึ้น มีอะไรจะไต่ไทยไหมครับ
ทางมหายานนี่เขามีสอนพวกกายคตาสติอานาปานสติไหมครับ
เรื่องอานาปานสตินะครับ มีอยู่ในทุกนิกายเลย เพราะอานาปานสติเนี่ย ทุกนิกายเชื่อ พระพุทธเจ้าตรัสรู้เพราะเจริญอานาปานสติ เพราะมนุษย์เรา <coughs> สิ่งที่สำคัญที่สุดคือลมหายใจ ถ้าปราศจากลมหายใจแล้วเราก็ไม่ดำรงชีวิตอยู่ไม่ได้ เพราะฉะนั้นการเดินลมหายใจถูกต้องคืออานาปานสติ นี่ถูกเข้าใจแต่ การเรียนทางฝ่ายมหายานถืออันนี้เป็นพื้นฐาน เป็นการฝึกขั้นต้น เพื่อเข้าถึงสมถภาวนา ซึ่งการเข้าถึงภาวนา ถ้าไม่เข้าถึงสมถภาวนาถือว่าไม่เริ่มต้น เหมือนคุณจะเรียนพิชคณิต เรียนเลขาคณิตเรียนทริโกโนเมตรีไม่เรียนเลขคณิตไม่ได้ อานาปานสตินี่ถือว่าเป็นเลขคณิต2 บวก 2เป็น4เป็นพื้นฐาน นะครับ แต่เท่านี้ไม่พอ นะครับเพราะอานาปานสตินั้น ถ้าไม่ประกอบไปด้วยวิปัสสนา ก็จะให้สงบอย่างเดียว อาจจะเข้าฌานก็ได้แต่ฌานนี้ก็สำคัญ ครับพระพุทธเจ้าเมื่อพระนิพพานก็เสด็จเข้าฌาน ปฐมฌานจนถึงจตุตถฌานถึงได้ดับขันธ์ไป นะแต่ ก็ไม่จำเป็นทีเดียวนะเพราะฉะนั้นในแง่หนึ่งก็จากสมถะแล้วก็ต้องเข้าหาวิปัสสนา ครับเรื่องนั้นแต่ก็ยังถือว่าทั้งวิปัสสนา กรรมฐาน สมถะกรรมฐานก็ยังเป็นสาวกยาน ต้องเข้าไปสู่มหายาน อันนี้เข้ามาเรียนเรื่องโพธิสัตวธรรมบารมี เจริญบารมีให้สูงขึ้นไป ไม่ใช่เพียงเพื่อ ชนะความเห็นแก่ตัว ให้มารู้จักพุทธภาวะในตัวเอง เพื่อเอาความตื่นนี้มารับใช้สรรพสัตว์ และพอมาถึงวัชรยานเขาจะสอนเลยว่าอันนี้จะต้องมีพิธีอภิเษก เนี่ยเพื่อที่จะเอาเพชรมาตัด อภิเษกและอภิเษกเรื่องว่าต้องมันมีแตกแยกไปเยอะแยะเลยทีนี้ ในทางเข้าใจนะฮะแต่อานาปานสติถือว่าเป็นพื้นฐานเลยปฏิเสธไม่ได้ ครับมีอะไรไหมครับ เชิญนะครับ
อาจารย์ช่วยอธิบายเรื่องรูปคือความว่างความว่างคือรูปได้ไหมครับ ในปรัชญาปารมิตาหฤทัยสูตรครับ
อธิบายได้ผมก็ตรัสรู้แล้ว พวกผู้รู้ชอบอธิบายเยอะแยะเลยแล้วก็มีหนังสือเขียนเยอะแยะเลย ไอ้พวกที่เขียนส่วนมากไม่รู้ไอ้พวกที่รู้ก็ไม่ได้เขียน สำคัญมาหมด
อาจารย์ครับ
ครับ
พระสูตรอย่างสัทธรรมปุณฑริกสูตรเนี่ยเป็นพระสูตรซึ่งเขียนขึ้นมาในสมัยหลังเนี่ย
อะไรนะครับ
พระสัทธรรมปุณฑริกสูตร
ครับ
เป็นพระสูตรซึ่งเขียนขึ้นมาในสมัยหลัง และผู้เขียนหรือผู้รจนาเนี่ยเขาทราบได้อย่างไรครับว่ามีเหตุการณ์นั้นเกิดขึ้น
อะไรนะครับ พระสัทธรรมปุณฑริกสูตร
ครับเป็นพระสูตรที่รจนาขึ้นมาในสมัยหลัง หลังพุทธกาลนะครับ แล้วผู้เขียนเขาทราบได้อย่างไรครับว่ามีเหตุการณ์อย่างนั้นเกิดขึ้นมาสมัยที่พระเจ้าดำรงชีพอยู่ครับ
คำถามของคุณเนี่ย <coughs> เป็นคำถามซึ่งคุณเชื่อ ตามทฤษฎีของฝรั่ง ว่ามีคนเขียนพระสูตรนี้ขึ้นมาภายหลัง เพราะฝรั่งเขาพยายามพิสูจน์ นะ ตามทฤษฎีของฝรั่ง ว่าพระศากยมุนีพุทธเจ้านั้น มีตัวตนจริงๆนะครับ เสด็จดับขันธ์ก่อนพระเยซูเกิด ทางเราว่า543 ปีฝรั่งว่า400 กว่าปี พยายามพิสูจน์เรื่องจริงซึ่งเป็นวิธีของฝรั่งเนี่ยเป็นวิธีซึ่งให้ประโยชน์ ในทางประวัติศาสตร์แบบตรรกะของฝรั่ง นะครับ ก่อนที่ฝรั่งทำนั้นเราก็ไม่รู้นะครับ เราก็ไม่รู้คุณกบิลพัสอยู่ที่ไหน เราก็ไม่รู้นะครับว่า พระพุทธเจ้าตรัสรู้ที่ไหนแสดงปฐมเทศนาฝรั่งมาช่วยให้เรารู้เพราะเขาไปขุดค้นโบราณคดีเมื่อเขามาปกครองอินเดีย และโดยเฉพาะในปรินเซปไปอ่านจารึกพระเจ้าโศกออกอันนี้ช่วยให้เรารู้เลยว่าพระศากยมุนีพุทธเจ้านั้น มีตัวตนจริงๆแล้วก็เชื่อเลยว่า เมื่อ ถวายพระเพลิงพุทธปรินิพพานแล้ว มีกระดูกของท่านจริงๆ